คำเตือน รายการนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับไอ้สองสล็อตนะจ๊ะแต่วันนี้เราอยู่ในช่องสำนักสล็อตนะครับของไอ้สองสล็อตนั่นเองนะจ๊ะท่านผู้ชมมาดูกันว่าชะตากรรมของผมวันนี้จะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับมาดูกันว่าชะตากรรมผมจะรอดหรือจะร่วงนะครับมาในทุน แทนแทนแทนห้าสิบบาทครับกับเกมกิเลนนะจ๊ะมาดูกันว่าชะตากรรมของผมวันนี้จะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็ย้ำเหมือนเดิมนะจ๊ะว่าคลิปนี้ผมก็จะทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับท่านผู้ชมไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เออดอกแรกก็จั่วลงไป scatter เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยอือ ยาวๆครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับแตกไม่แตกลั่นไม่ลั่นยังไงผมจะให้ดูเหมือนเดิมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปในอนาคตนะครับ เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ เออสวย เคต่อ อืม เตะโอ้โหสวยสิบมา สิบมา อืมไม่เข้าครับท่านผู้ชมสิบไม่เข้า ลองใส่เทอร์โบดูไหมครับท่านผู้ชม เออเจเข้าว่ะท่านผู้ชมสวยเคต่อ เอาสวยลั่นลั่นไป อืมผักกาดขาว น่าจะเข้าหน่อยเนาะเสียดายว่ะท่านผู้ชมสิบมา สวยเออผักกาดท้องแรก สวยอย่างนั้นเลยตามขอโอ้โหกบทอง ป๊าดเสียดายว่ะเอาตรงๆครับท่านผู้ชมโคตรเสียดายกบทองถ้าเข้าหน่อยเนาะ โอเคและสิบ สวยอย่างนั้นแหละยังไงต่อลายอย่างนี้ โอ้โหไหลยากครับท่านผู้ชม ดูดิ ว่าแล้วไงว่าแล้วไง กิเลน โคตรเกลือครับท่านผู้ชมเอาจริงเจต่อมาแน่แถวสองโอ้โหไม่เข้าครับขนาดขอยังไม่เข้านะจ๊ะท่านผู้ชม ก็ฝากไว้ด้วยครับกับช่องนี้นะครับสำนักสล็อตนะจ๊ะท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่เดียวกันกับที่ผมเล่นอยู่นะครับลิงก์ที่ใต้คลิปเลยนะจ๊ะลองกดเข้าไปดูได้นะครับมาสนุกด้วยกันหน่อยนะครับสวย เออ ไปครับ เออบีวายตายโตซัด โอ้โหต้องขอไปในคำหยาบคายนะครับท่านผู้ชม ซัดไปครึ่งจอ อือหือ ตึงจัดประหลัดบอกเออเคและเจโอ้โห ไม่ได้เลยว่ะท่านผู้ชม ลองใส่สามสิบหมุนดูไหมสิบมาหน่อยสิบมาหน่อยแถวสาม สวยเออ เอ แถวสอง ว้าวขอเยอะไปหรือเปล่าสิบ ไม่มาพร้อมกันให้มันรู้แล้วรู้รอดไปวะเพื่อน ถามจริงลองใส่สิบหมุนดิครับท่านผู้ชม ใส่แบบสิบหมุนน่ะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยจ้าท่านผู้ชมฝากเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับ เออ เจสวย สิบโอ้โหมีวายใจต่อเออสิบมาแถวแรกขอละโอ้โหไม่มีตัวเลขสักอย่าง เอก็อยู่ไกลเกินอันนี้ อือหือดูขัดหูขัดตากันมาหมดเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห พี จี เกมที่เกลือ ไม่ค่อยถูกท่าเท่าไหร่นะจ๊ะ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นแต่โจ๊กเกอร์ไงเออผมเห็นอันเนี้ยที่ผมมาเล่นก็เพราะว่าแบบ พี จี มันภาพสวยครับแอนิเมชันมันแบบว้าวอลังการงานสร้างเอาจริง บอกเลยว่า ส่วนตัวก็ชอบแหละ ภาพกราฟิกมันโอเคครับท่านผู้ชม ดูแบบ ไม่โบราณอะ จริงแต่ตำนานสำหรับผมก็คือ โรม่าครับท่านผู้ชมจริง รู้สึกว่าผูกพัน เกมที่ผูกพันนะจ๊ะ เออมีไว้ใจโตสวย แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้นะจ๊ะเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านและไปตอบนะครับก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับไอ้สองสล็อตช่องนี้นะจ๊ะกับสำนักสล็อตนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันหน่วงอะไรวะเอาเว้ยช่อง เอ็กซ์ สอง ผมก็เป็นนะแบบเวลาอัดอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยนะครับเพราะมันก็ เขาเรียกว่าไงวะ ทนหน่อยครับช่วงนี้น่าจะแบบเน็ตจะหมดหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะจ๊ะท่านผู้ชม เอา โอ้โหเรียบร้อยโรงเรียนจีนครับผู้ชมน่าจะหลุดอะเนี่ยตอนเนี้ย เน็ตผมไม่ดีหรือเปล่าวะ โอ้โหไม่หลุดว่ะ กลับมาได้ แต่ก็ฝืดๆอยู่นะ ดูดิ มันเป็นอะไรของมันวะ ใส่เทอร์โบเลยแล้วกัน โอ้โหพอใส่เนี่ยมึงตึงเลยเนาะกูนี่อย่างชอบเลยว่ะ โอ้แตกไม่แตกผมก็จะไปดูเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นความ ทุน ทุนห้าสิบ กูนี่อย่างชอบเลยว่ะน่าจะอันนี้น่าจะหลุดจริงนะครับท่านผู้ชม ไม่น่าจะไปต่อแล้วเนี่ยดูดิไหลเป็นน้ำเลยหมุนจนเฟืองแตก บอกเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห เอาหน่อยสวยอย่างนั้นแหละ ป้าสิบมาก็ยังไม่จ่ายโอ้ ขอเน้นๆหน่อยเข้า scatter สักรอบหนึ่ง จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเอาจริง สวย ประกาศมาดิโอ้โหประกาศกับเจมแบบห่วงไว้ทำไมวะเนี่ยมึงมาทำไมตอนนี้เอาตามจริง โอ้โหมึงลบออกก่อนก็ได้แล้วประกาศก็ลงต่อสวย คิว เป็น A สวย เคมาแถวแรกอ่ะโอ้โห ไม่ได้ดังใจเลยว่ะท่านผู้ชมสิบโอ้โหยังไม่มาแล้วคอยดูนะมันจะมารอบนี้สิบมา เออ ไม่มาว่ะ ขายหน้าเลยกู ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมต้องถ้าเกิดว่ามีคำหยาบคายไงก็ต้องขออภัยด้วยนะจ้าท่านผู้ชม เอออย่างนั้นแหละโอ้โหถ้าเป็นในฟรีเกมนะมึงเอ้ย บัวอยากชีวอล ยาวๆครับท่านผู้ชม หาสิบบาทกูไปอัดลาดบอกเลย ทุนห้าสิบ เออ สวย เออ เต็มจอเป็นไงเราไห ไหทองคำไหไม่ใช่ดิถุงถุงทองครับท่านผู้ชมถุงทองเอาเรื่องจัด บอกเลย เอออย่างนั้นแหละเพื่อนไปไปไปไหลไปไหลไป คงกลับคืนยากกว่าท่านผู้ชมเอาจริง อืมถ้านอกจากจะได้ scatter โอ้ยนอกจากจะเออใช่นอกจากจะได้ scatter คืนยากครับ บอกเลย โอ้โห กูนี่ไม่อยากจะทักเลย เอาถามจริงไม่รู้ช่วงจริงๆเหรอกูอยากรู้จริง เออ สวย มันก็น้อยไปเนอะอืม scatter โอ้โหสามตัวเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าได้สามตัวใส่สามสิบหมุนเลยครับท่านผู้ชม มาแน่ว่างั้น สวย กูถามจริงได้จริงป่ะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออสวย เฮ้ยหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ โอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ก็หมดตูดไปตามระเบียบนะจ๊ะท่านผู้ชมวันนี้กับ กิเลนนะจ๊ะท่านผู้ชมทุนห้าสิบบาทนะครับไม่รอดตามระเบียบนะครับท่านผู้ชมก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไอ้สองสล็อตก็ขอยุติการเล่นไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ตามสัญญานะครับแตกไม่แตกผมจะไปดูเหมือนเดิมนะจ๊ะแต่ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าคลิปนี้ผมก็จะทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะจ๊ะมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้นะครับหรือท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไอ้สองสล็อตก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ